โอ้ยมาเจ้ามามาเจ้ามายัง
ผมแก้ที่ถูกให้
ไปก่อนไปก่อน พอเมายากับเมาเบียร์ เบียร์แต่
ทั้งยาทั้งเบียร์มันสู้กันนะเนาะ
เออ หมอลำซิ่งมายังมาดิ
เอาผู้บ่าวมาสิ
โอ้ เมียเมียเมียเนาะ โอ้ย หาผัวมัน
ว้าว
ผัว
ว้าวอยู่ตายแม่แดงนะแม่แดง อ้าว Oh my god
จะไป
สวย
แต่นี่กับมวนดิ
เฮ้ยอีนะนะนะ
ผู้ว่าจะบอกไหนเข้ามือคุณจะเป็นสำนักนะ จะมาเลิศจะพาเต้นหนากันนะ
ซาร่าเฮ้ย ตลออีสามีเต้น เต้นเต้น วันนี้เป็นอย่าง
กะลี่ขายบอก
กะลี่ไข่พอ
อีลังเบียร์
ใครบอก
ขายบอก
กินเบียร์กินเบียร์.